สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาชม พระสมเด็จอรหังนะครับ ของพระสังฆราช สุก ไก่เถื่อน เนื้อพระจะละเอียดนะครับ สังฆราชสุก ไก่เถื่อน เป็นพระอาจารย์องค์หนึ่ง ของสมเด็จโตนะครับ ลักษณะพระ เลยมีความคล้ายคลึงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูด้านข้างนะครับ ด้านหลังจะมีรอยจานหรือรอยปั๊มว่าอรหังนะครับ เลยเป็นที่มาของชื่อว่าสมเด็จอรหัง สมเด็จพระสังฆราชสุก ไก่เถื่อน วัดราชสิทธาราม เป็นพระสมเด็จพระสังฆราช ในรัชกาลที่หนึ่ง ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมสูงมาก เพราะพระสมเด็จสังฆราชสุก สามารถเรียกไก่ป่า มากินข้าวได้นะครับ คนยุคนั้นเลยตั้งฉายาท่านว่า สังฆราชสุกไก่เถื่อน เพราะไก่ป่าจะเชื่องได้ยากมากนะครับ เนื้อพระเป็นพระสมเด็จ มีซุ้มครอบแก้ว ฐาน3ชั้นนะครับ พระเหมือนสวมชฎาอยู่นะครับ หรือเซียนพระเรียกว่าพิมพ์เกศอุนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ วันนี้ก็ให้มาชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ